อย่าเอาชีวิตที่เหลืออยู่ของแก ไปเป็นตัวประกันให้คนที่ไม่ชอบแก เป็นคนตัดสินความสุขเลยนะ แกเชื่อปะว่าความพยายามที่เหนื่อยที่สุดในโลกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่การวิ่งมาราธอน หรือการทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่นหรอกนะ แต่มันคือการพยายามทำให้ทุกคนชอบเรา แกเคยเป็นไหม เวลาเดินเข้าไปในที่ทำงาน หรือไปงานเลี้ยง แล้วรู้สึกเหมือนมีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวเราตลอดเวลา เราต้องคอยระวังคำพูด คอยปั้นหน้ายิ้ม คอยเช็คว่าคนนั้นคนนี้เขาจะมองเรายังไง โดยเฉพาะกับคนที่เราดูออกว่าเขาไม่ค่อยถูกชะตากับเรา เราจะยิ่งทุ่มพลังลงไป พยายามทำดีด้วยเป็นพิเศษ พยายามชวนคุย เพื่อหวังว่าสักวันเขาจะเปลี่ยนใจมาชอบเรา แต่ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดที่คนวัยเราต้องยอมรับให้ได้คือ บนโลกนี้มีคนบางคนที่ไม่ได้ชอบแก และต่อให้แกจะทำดีจนตัวตาย เขาก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจมาชอบแกอยู่ดี นี่ไม่ใช่เรื่องของความผิดถูกนะแก แต่มันคือสัจธรรมของเคมีที่มันไม่ตรงกัน เหมือนเราพยายามเอาปลาไปเลี้ยงในน้ำเชื่อม ต่อให้น้ำเชื่อมนั้นจะหวานและแพงแค่ไหน สุดท้ายปลามันก็ตายอยู่ดี เพราะมันต้องการน้ำเปล่า การที่ใครบางคนไม่ชอบเรา ไม่ได้แปลว่าเรานิสัยไม่ดี และไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนเลว มันแค่แปลว่าเราไม่ใช่สไตล์ของเขาเท่านั้นเอง พอกลไกในใจเรามันทำงานผิดที่ผิดทางแบบนี้ สิ่งที่ตามมาคือความเหนื่อยล้าสะสม แกจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันหนัก เพราะแกแบกความคาดหวังของคนทั้งโลกไว้บนบ่า แบกเอาคำตัดสินของคนที่ไม่รู้จักตัวตนจริง ๆ ของแกมาเป็นเข็มทิศชีวิต ยิ่งแกพยายามวิ่งหาการยอมรับจากคนอื่นมากเท่าไหร่ แกยิ่งหลงทางและไกลจากความสงบในใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ความพยายามจะเปลี่ยนใจคนที่เขาตัดสินแกไปแล้ว มันคือการเอาพลังงานที่มีค่าไปละลายแม่น้ำ ซึ่งมันไม่มีทางทำให้แม่น้ำนั้นหวานขึ้นมาได้เลย ถ้าวันนี้แกยังรู้สึกว่าต้องได้รับการยอมรับจากทุกคนถึงจะมีความสุขได้ แกกำลังฝากกุญแจความสุขของแกไว้ในกระเป๋าของคนอื่นนะ แล้วกุญแจดอกนั้นมันจะถูกโยนทิ้งไปที่ไหนก็ไม่รู้ การยอมรับความจริงที่ว่ามีคนไม่ชอบเรา คือจุดเริ่มต้นของการมีอิสรภาพทางใจที่แท้จริง มันเหมือนแกได้อนุญาตให้ตัวเองหยุดวิ่ง และเริ่มเดินในจังหวะที่หัวใจแกต้องการเสียที ซึ่งการหยุดวิ่งนี้แหละ มันจะทำให้แกเริ่มเห็นความสำคัญของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มากกว่าสิ่งที่อยู่ไกลตัว ยิ่งพอเราหยุดวิ่งตามหาการยอมรับ แกจะเริ่มสังเกตเห็นว่า ไอ้พลังงานที่เราเคยเอาไปใช้เพื่อเปลี่ยนใจคนอื่นน่ะ มันมีค่ามหาศาลแค่ไหน เมื่อเราเอามันกลับมาใช้กับตัวเอง พอแกเอามันกลับมาใช้กับตัวเองแล้ว แกจะเริ่มเห็นความจริงที่น่าตกใจว่า ที่ผ่านมาเราขโมยเวลาของตัวเองไปเยอะขนาดไหน แกลองนึกดูนะ ทุกนาทีที่แกนั่งกังวลว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนั้น หรือเราทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า มันคือนาทีที่แกไม่ได้อยู่กับความสุขตรงหน้าเลย เรามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เรารู้จัก เขาเป็นคนเก่งมาก นิสัยดี แต่มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ไม่ชอบเขาแบบไม่มีเหตุผล น้องคนนี้ก็พยายามทุกอย่างนะแก ซื้อขนมไปฝาก อาสาช่วยงาน ยิ้มแย้มใส่ตลอด แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความเฉยชาและคำจิกกัดลับหลัง น้องคนนี้เครียดจนนอนไม่หลับ มานั่งระบายกับเราว่า หนูทำผิดตรงไหนพี่ ทำไมเขาถึงใจร้ายกับหนูขนาดนี้ เราเลยถามกลับไปคำหนึ่งว่า แล้วน้องจะเอาความสุขของน้องไปแขวนไว้กับนิ้วมือของคนที่เขาพร้อมจะดีดมันทิ้งตลอดเวลาทำไม แกเชื่อปะว่า บางทีคนเราเขาก็ไม่ได้ชอบเรา เพียงเพราะเรามีในสิ่งที่เขาไม่มี หรือแค่เพราะหน้าตาเราเหมือนแฟนเก่าที่เขาสะบัดรัก มันเป็นเหตุผลที่ไร้สาระมากแก แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ กลไกทางจิตวิทยาที่น่าสนใจคือ มนุษย์เรามีสัญชาตญาณของการเป็นสัตว์สังคม เราเลยกลัวการถูกคัดออกนอกกลุ่ม พอรู้ว่ามีคนไม่ชอบ สมองมันจะส่งสัญญาณเตือนภัยทันทีว่าอันตราย เราเลยต้องรีบเข้าไปแก้ไข รีบเข้าไปทำให้เขายอมรับ เพื่อให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ในโลกยุคปัจจุบัน การที่มีคนไม่ชอบแกคนสองคน มันไม่ได้ทำให้แกตายหรอกแก มันไม่ได้ทำให้ข้าวในจานแกน้อยลง หรือทำให้เงินในบัญชีแกหายไป สิ่งที่หายไปจริง ๆ คือความสงบในใจของแกต่างหาก แกลองมองกระจกดูนะ เห็นรอยคล้ำใต้ตาไหม เห็นรอยย่นที่หน้าผากเวลาแกขมวดคิ้วคิดเรื่องเขาไหม นั่นแหละคือภาษีที่แกต้องจ่ายให้กับความพยายามที่ไร้ความหมาย แกกำลังยอมลดคุณค่าของตัวเองลง ยอมเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตาม เพียงเพื่อให้คนที่ไม่เคยเห็นหัวแกยอมรับ มันคุ้มกันจริงๆเหรอแก ความจริงที่แสบสันที่สุดคือ ในขณะที่แกนั่งร้องไห้เพราะเขา เขานั่งกินข้าวหัวเราะสนุกสนานกับครอบครัวเขา แบบไม่ได้นึกถึงแกเลยแม้แต่นิดเดียว การที่แกพยายามเปลี่ยนใจเขา มันเหมือนแกพยายามจะวาดรูปสวยๆ ลงบนกำแพงที่เขาตั้งใจจะทุบทิ้งอยู่แล้ว ต่อให้แกจะใช้สีทองหรือเพชรพลอยมาประดับ สุดท้ายมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพัง สู้เอาสีพวกนั้นมาวาดลงบนกระดาษของคนที่เขาอยากสะสมงานศิลปะของแกไม่ดีกว่าเหรอ แกต้องใจเย็นๆ แล้วเริ่มทำใจยอมรับว่า เขาไม่ชอบเรา เออ ก็เรื่องของเขา หน้าที่ของแกคือใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ใช่ใช้ชีวิตให้ถูกใจเขา พอมันเป็นแบบนี้ แกจะเริ่มรู้สึกเบาสบายขึ้นมาทันที เหมือนได้วางก้อนหินหนักๆ ที่แบกมาตลอดทางลงเสียที และเมื่อมือแกว่าง แกถึงจะเริ่มมีแรงไปคว้ามือของคนที่เขารักและเห็นค่าของแกจริง ๆ ที่ยืนอยู่ข้างๆ มานาน ซึ่งคนเหล่านั้นแหละ คือคนที่จะทำให้แกเข้าใจว่า การได้รับความรักโดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองจนจำเขาเดิมไม่ได้ มันรู้สึกอบอุ่นหัวใจขนาดไหน
พอมือแกว่างแล้ว แกจะเริ่มมองเห็นภาพที่มันชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตแบบย้อนแย้งขนาดไหน แกลองนึกดูนะ ในวันที่แกมีเรื่องไม่สบายใจ มีคน10คนเดินเข้ามาหาแก 9 คนบอกว่าไม่เป็นไรนะ เราอยู่ข้างแก แต่มีแค่คนเดียวที่เบ้ปากใส่แล้วพูดว่า ก็ทำตัวเองนี่ เชื่อปะว่าคนส่วนใหญ่จะเก็บเอาคำพูดของไอ้คนคนเดียวนั้นน่ะ กลับมาคิดวนเวียนจนนอนไม่หลับ ทั้งที่อีก9คนเขาพยายามส่งพลังบวกให้แกแทบตาย แต่แกกลับมองไม่เห็นเขาเลย มันเหมือนแกมีสวนดอกไม้ที่สวยมากๆอยู่หลังบ้าน มีกุหลาบ มีมะลิที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง แต่แกดันไปยืนร้องไห้อยู่ตรงมุมรั้วที่มีวัชพืชขึ้นอยู่กิ่งเดียว แกพยายามจะถอนมันทิ้ง พยายามจะไปพรวนดินให้มันกลายเป็นดอกไม้ที่สวยงาม ทั้งที่ธรรมชาติของมันคือวัชพืช แล้วแกก็บ่นว่าทำไมชีวิตแกไม่มีความสุขเลย ทั้งที่จริงๆ แล้ว ความสุขมันบานสะพรั่งอยู่เต็มสวน เพียงแค่แกเบนสายตาไปผิดที่เท่านั้นเอง เราต้องหัดเป็นคนใจร้ายกับคนที่ไม่ใช่บ้างนะแก คำว่าใจร้ายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไปด่าเขาหรือไปทำร้ายเขาหรอกนะ แต่หมายถึงการเพิกเฉยต่อตัวตนของเขาในชีวิตเรา แกต้องยอมรับว่าพลังงานของคนเรามันมีจำกัด ถ้าแกเอาถ่านไฟฉายก้อนเดิม ไปใส่ในของเล่นที่มันพังแล้ว ยังไงมันก็ไม่มีเสียง สู้เอาถ่านก้อนนั้นมาใส่ในวิทยุที่ยังเปิดเพลงเพราะๆให้แกฟังได้ไม่ดีกว่าเหรอ แกเชื่อปะ ยิ่งแกพยายามจะเป็นคนดีของทุกคน แกจะกลายเป็นคนแปลกหน้าของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่แกพยายามจะทำให้คนที่เขาไม่ชอบแกกลับมาชอบ แกต้องเฉือนตัวตนบางส่วนทิ้งไป ต้องยอมเปลี่ยนนิสัย ยอมเงียบในเรื่องที่ควรพูด ยอมพูดในเรื่องที่ไม่อยากพูด จนวันหนึ่งแกส่องกระจก แล้วจำไม่ได้ว่า ไอ้คนที่อยู่ในนั้นน่ะ มันคือใครกันแน่ การที่เราไม่เป็นที่รักของใครบางคน มันคือเกราะป้องกันชั้นดีนะแก เพราะมันช่วยคัดกรองเอาคนที่ไม่ใช่คลื่นความถี่เดียวกับเราออกไปจากชีวิต แกลองคิดดูสิ ถ้าทุกคนบนโลกนี้ชอบแกหมดเลย วันๆแกคงไม่ต้องทำอะไรแล้ว นอกจากต้องวิ่งรอกไปทำตามความต้องการของคนนั้นคนนี้จนหัวหมุน การที่มีคนไม่ชอบเราบ้าง มันคือการบอกว่า เออ ขอบใจนะ ที่แกไม่มาวุ่นวายกับชีวิตฉัน มันทำให้โลกของแกมันกว้างขึ้น มีพื้นที่ให้แกได้หายใจ ได้เป็นตัวเองแบบสุดโต่งได้โดยไม่ต้องเกรงใจใคร ความรู้สึกที่ว่า เออใครจะหมั่นไส้ก็ช่างมัน มันคือพลังที่ทำให้แกกลายเป็นคนที่มั่นคงจากข้างในจริง ๆ เพราะฉะนั้นเลิกตั้งคำถามได้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเรา แต่ให้เริ่มถามตัวเองว่า แล้วคนคนนั้นเขามีความสำคัญพอที่จะทำให้เราต้องเสียรอยยิ้มไปจริง ๆ หรอ ถ้าคำตอบคือไม่ ก็แค่ยักไหล่แล้วเดินต่อ ไปหาคนที่เขาพร้อมจะหัวเราะไปกับแก ไปหาคนที่เขาเห็นความงดงามในรอยตำหนิของแก เพราะชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะเอาไปลงทุนกับกำไรที่ไม่มีวันได้คืน พอใจมันนิ่งขึ้นแบบนี้ แกจะเริ่มเห็นว่า จริง ๆ แล้วเสน่ห์ที่แท้จริงของคนเราไม่ได้อยู่ที่การทำให้ทุกคนพอใจ แต่อยู่ที่การมีความกล้าที่จะไม่ถูกใจใครบางคนต่างหาก ซึ่งความกล้าก้อนนี้แหละ ที่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนให้แกกลายเป็นคนที่ทรงพลัง และเริ่มมองเห็นความหมายของคำว่ามิตรภาพ ในมิติที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
ไอ้มิติที่ลึกซึ้งกว่าเดิมที่ว่าเนี่ย มันจะเริ่มเห็นชัดที่สุดในที่ทำงาน หรือในกลุ่มสังคมที่แกเลี่ยงไม่ได้นั่นแหละ แกเชื่อปะว่าในออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศหรือในวงตระกูลหนึ่งตระกูล มันจะมีคนที่เป็นโจทย์หินสำหรับแกเสมอ คนที่ต่อให้แกจะทำงานถวายหัว หรือเป็นหลานที่กตัญญูแค่ไหน เขาก็ยังหาเรื่องมาติ ยังส่งสายตาจิกกัด หรือทำเหมือนแกไม่มีตัวตนอยู่ดี ที่ผ่านมาแกอาจจะใช้วิธีเอาชนะใจด้วยความดี ยิ่งเขาทำไม่ดี แกยิ่งทำดีตอบ เพราะแกคิดว่าความดีจะชนะทุกอย่าง แต่แกเอ้ย ความดีน่ะชนะทุกอย่างได้จริง แต่ชนะใจคนที่เขาปิดประตูตายใส่แกไปแล้วไม่ได้หรอกนะ การที่แกพยายามทำดีกับคนที่เขาไม่ชอบแก บางครั้งมันกลับไปกระตุ้นความหมั่นไส้ในใจเขาให้หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะความสว่างของแกมันไปแทงตาความมืดในใจเขา หรือความสำเร็จของแกมันไปย้ำเตือนถึงความล้มเหลวของเขา สรุปคือ ยิ่งแกพยายาม แกยิ่งเจ็บ และเขาก็ยิ่งเกลียด มันเป็นวงจรที่ไม่มีใครชนะเลยแก ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ดูไหม แทนที่จะตั้งเป้าว่าต้องทำให้เขาชอบเรา ให้เปลี่ยนเป็น เราจะทำงานร่วมกับเขาอย่างมืออาชีพ โดยไม่เอาใจไปวางไว้ที่เท้าเขาก็พอ แกไม่ต้องไปฝืนยิ้มหวานหยดย้อย ไม่ต้องไปอาสาทำเรื่องส่วนตัวให้เขา แค่ทำหน้าที่ของแกให้จบ สื่อสารให้ชัดเจน และเอาเวลาที่เหลือมาพัฒนาตัวเอง หรือไปคุยกับเพื่อนร่วมงานคนที่เขาพร้อมจะ support แกดีกว่า เชื่อเราสิ พอกระแสไฟแห่งความคาดหวังของแกมันดับลง ความกดดันในใจแกมันจะหายไปฮวบเดียวเลย คนวัยเรานะแก เวลาชีวิตมันเหลือลดน้อยถอยลงทุกวันนะ แกยังจะเอาเวลาที่มีค่าไปนั่งเดาใจคนที่เขาไม่เคยคิดจะเข้าใจแกอีกเหรอ การยอมรับว่า เออ คนนี้เขาไม่ชอบฉัน และฉันก็ไม่จำเป็นต้องให้เขามาชอบด้วย มันคือการประกาศเอกราชทางวิญญาณเลยนะ มันทำให้แกกลับมามีอำนาจเหนืออารมณ์ตัวเองอีกครั้ง แกจะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกนิ่งขึ้น มั่นใจขึ้น และที่ประหลาดคือ พอแกเลิกพยายามจะง้อให้เขามาชอบ บางครั้งเขานั่นแหละ ที่จะเริ่มเกรงใจแกขึ้นมาเอง เพราะแกไม่ได้แสดงความหิวแสงแห่งความรักจากเขาอีกต่อไป ความจริงที่คนเราชอบลืมคือ คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ปากของคนอื่น ต่อให้เขาจะด่าแกว่าห่วย แต่ถ้าแกยังรับผิดชอบชีวิตได้ดี ดูแลครอบครัวได้ครบ มีความสุขกับสิ่งที่ทำคำด่าพวกนั้นมันก็แค่ลมที่พัดผ่านหูไป มันทำอะไรแกไม่ได้เลย ถ้าแกไม่ยอมเปิดประตูรับมันเข้ามา แกต้องหัดเป็นคนขี้เกียจฟังคำตัดสินบ้าง ปล่อยให้เขาเหนื่อยกับการหาเรื่องไม่ชอบแกไปคนเดียวเถอะ ส่วนแกเอาเวลาไปนอนพักผ่อน หรือไปพาคนที่รักแกจริง ๆ ไปกินของอร่อยๆดีกว่า เชื่อเรานะ ทันทีที่แกเลิกกังวลเรื่องคนไม่ชอบ แกจะเริ่มเห็นความงามของความธรรมดา แกไม่ต้องโดดเด่น ไม่ต้องเป็นที่รักของมหาชน แค่เป็นคนธรรมดาที่มีความสงบในใจ มันคือความหรูหราที่สุดในยุคนี้แล้ว และไอ้ความสงบนี่แหละ ที่มันจะค่อยๆบ่มเพาะให้แกกลายเป็นคนที่มีพลังดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตเอง โดยที่แกไม่ต้องออกแรงวิ่งไล่ตามใครให้เหนื่อยหอบอีกต่อไป พอมุมมองชีวิตเปลี่ยนมาอยู่บนฐานของการเคารพตัวเองแบบนี้ แกจะเริ่มมีคำถามใหม่ในใจว่า แล้วเราจะจัดการกับความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดแบบนี้ต่อไปยังไง ให้ใจเราไม่พัง ซึ่งคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนเขา แต่มันอยู่ที่การสร้างรั้วกั้นใจที่แข็งแรงพอ จนคำพูดแย่ๆของใครก็ข้ามมาทำร้ายแกได้อีกต่อไป
ไอ้รั้วกั้นใจที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแกต้องทำหน้าบึ้งตึงใส่เขา หรือต้องประกาศตัวเป็นศัตรูให้คนทั้งโลกรู้นะแก แต่มันคือการตั้งค่าขอบเขตความรู้สึกของแกใหม่ แกเคยเห็นพนักงานออฟฟิศที่ใส่หูฟังไหม เขาไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่เอาเสียงนกเสียงกาเหล่านั้นมาเป็นสาระ เพื่อที่จะโฟกัสกับงานตรงหน้า ใจแกก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน รั้วของแกคือการบอกตัวเองว่า โอเค คำพูดของแกฉันได้ยินนะ แต่มันไม่มีสิทธิ์ผ่านเข้ามาทำหน้าที่ตัดสินความสุขของฉัน แกเชื่อปะ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการสร้างรั้ว คือความอยากเป็นคนดีของตัวเราเองนี่แหละ เรากลัวว่าถ้าเราไม่ทำดีตอบ เราจะดูหยิ่งไหม เราจะดูไม่มีน้ำใจหรือเปล่า เราเลยยอมเปิดประตูรั้วให้ใครต่อใครเดินเข้ามาเหยียบย่ำสวนในใจเราจนเละเทะไปหมด แต่แกต้องถามตัวเองนะ ความดีของแกน่ะ มีไว้เพื่อรับใช้ใคร
ถ้าความดีของแกมีไว้เพื่อให้คนที่ไม่เคยหวังดีกับแกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทำร้ายแก นั่นไม่ใช่ความดีแล้วแก นั่นคือการใจร้ายกับตัวเองอย่างที่สุด การสร้างขอบเขต มันคือการให้เกียรติเวลาของชีวิตแกเอง แกลองจินตนาการดูนะ ถ้าแกมีเวลาเหลืออีกแค่ปีเดียว แกยังจะแคร์ไหมว่ายายป้าข้างบ้านจะมองแกยังไง หรือเพื่อนร่วมงานที่ชอบขัดแข้งขัดขาแกเขาจะนินทาแกเรื่องอะไร แกคงไม่สนหรอกใช่ไหม แกคงจะเอาเวลาไปกอดคนที่รักแก ไปทำในสิ่งที่แกชอบ แล้วทำไมตอนที่แกยังมีเวลาเหลือมากกว่านั้น แกถึงยอมยกเวลาที่มีค่าไปให้คนพวกนั้นป่นปี้เล่นล่ะ สัจธรรมข้อหนึ่งที่คนวัยเราต้องจำให้ขึ้นใจ คือเราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ แต่เราควบคุมการให้ค่าของตัวเราเองได้ เหมือนแกเปิดทีวีนั่นแหละ ถ้าช่องนี้มันฉายแต่ละครน้ำเน่าที่แกดูแล้วเสียสุขภาพจิต แกจะนั่งด่าทีวีไปทั้งวัน หรือแกจะหยิบรีโมทขึ้นมาแล้วเปลี่ยนช่อง คนที่ไม่ชอบแกก็เหมือนละครน้ำเน่าช่องนั้นแหละ แกเปลี่ยนใจเขาไม่ได้ แต่แกเปลี่ยนช่องในใจแกได้ แกแค่ย้ายความสนใจไปหาช่องที่มันสร้างสรรค์ ไปหาคนที่คุยด้วยแล้วสบายใจ ไปหาโปรเจกต์ที่ทำแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ พอแกเริ่มตั้งรั้วได้แข็งแรง แกจะเริ่มสังเกตเห็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง คือแกจะเริ่มมีความเมตตาให้คนพวกนั้นได้โดยที่แกไม่เจ็บ เพราะแกมองเห็นเขาด้วยสายตาของคนนอก แกจะเริ่มเข้าใจว่า อ๋อ ที่เขาต้องทำตัวใจร้ายแบบนี้ เพราะในใจเขาคงขมขื่นมากเหมือนกัน พอแกมองเห็นจากระยะที่ปลอดภัย ความโกรธแค้นมันจะเปลี่ยนเป็นความสงสาร และความสงสารนี่แหละ ที่จะทำให้แกปล่อยวางได้อย่างแท้จริง การมีรั้วกั้นใจไม่ได้ทำให้แกกลายเป็นคนแล้งน้ำใจ แต่มันทำให้แกกลายเป็นคนที่มีน้ำใจที่มีคุณภาพ แกจะเหลือพลังงานไปมอบความรักและความหวังดีให้กับคนที่เขาควรจะได้รับจริง ๆ และเชื่อเถอะแก เมื่อแกเลิกพยายามจะเป็นที่รักของทุกคน แกจะกลายเป็นคนที่น่ารักที่สุดสำหรับคนที่เขารักแกจริง ๆ เพราะแกจะมีความสุขและสงบนิ่งขึ้นจนคนรอบข้างสัมผัสได้ ความสงบที่เกิดจากการมีรั้วกั้นใจนี่แหละ มันคือพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้แกก้าวไปสู่ขั้นต่อไป คือการเริ่มคัดกรองและจัดลำดับความสำคัญของผู้คนในชีวิตแกใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ชีวิตช่วงที่เหลือของแกมีแต่ความจริงใจและรอยยิ้มที่มาจากข้างในจริง ๆ
พอแกเริ่มคัดกรองคนออกไปจากชีวิตจริง ๆ แกจะเห็นว่าชีวิตมันไม่ได้เหงาขึ้นเลยนะแก แต่มันสะอาดขึ้นต่างหาก แกเชื่อปะว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่ใช้เวลาครึ่งค่อนชีวิตไปกับการสะสมคนรู้จัก แต่เราดันเรียกเขาว่าเพื่อน เราสะสมเขาไว้เหมือนเป็นคอลเลกชันเพื่อให้ตัวเองดูเป็นคนกว้างขวาง ดูเป็นคนมี connection เยอะ แต่พอถึงวันที่แกใจพัง หรือวันที่แกต้องการใครสักคนที่นั่งฟังแกได้ โดยไม่เอาเรื่องของแกไปโพนทนา ไอ้คอลเลกชันพวกนั้นน่ะ มันใช้การไม่ได้เลยสักคน การที่ใครบางคนไม่ชอบแก
มันคือเครื่องกรองน้ำชั้นดีที่ช่วยแยกกรวดออกจากเพชรในชีวิตแกนะ ลองนึกดูสิ ถ้าทุกคนบนโลกชอบแกหมด แกต้องกลายเป็นคนแบบไหน ถึงจะถูกใจคนร้อยพ่อพันแม่ได้ขนาดนั้น แกต้องเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนเลยใช่ไหม ต้องเป็นคนที่เอออตามเขาไปหมด นั่นน่ะคือนิยามของคนที่สูญเสียตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะ ความจริงที่น่าภูมิใจอย่างหนึ่งคือ การที่มีคนไม่ชอบแกบ้าง มันเป็นหลักฐานว่าแกมีตัวตนที่ชัดเจน แกมีความเชื่อ มีรสนิยม มีทางเดินของตัวเอง และไอ้ทางเดินของแกนี่แหละ ที่มันอาจจะไปขวางหูขวางตาใครบางคนเข้า ซึ่งนั่นมันไม่ใช่ปัญหาของแกเลยนะแก มันเป็นปัญหาของเขาที่จัดการกับความต่างไม่ได้เอง เรามีคนรู้จักคนหนึ่ง เขาเคยเป็นเจ้าพ่อกิจกรรม ไปงานไหนมีแต่คนรุมล้อม แต่พอวันหนึ่งเขาป่วยหนักจนต้องลาออกจากงานมาพักผ่อน แกเชื่อไหมว่า โทรศัพท์ที่เคยดังวันละเป็นร้อยสาย จู่ๆมันก็เงียบกริบเหมือนป่าช้า ช่วงแรกเขาฟูมฟายมากนะ เขาคิดว่าเขาทำอะไรผิด ทำไมทุกคนถึงทิ้งเขาไป แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก เขากลับมาขอบคุณความเงียบนั้น เพราะมันทำให้เขาเห็นว่าในวันที่เขาไม่มีผลประโยชน์จะให้ใคร ยังมีเพื่อนอีกแค่สองสามคนที่ยังแวะมาเยี่ยม ยังซื้อโจ๊กมาฝาก ยังมานั่งคุยเรื่องไร้สาระให้เขาหัวเราะได้ เขาบอกเราว่า ถ้าฉันไม่ป่วย ฉันคงต้องเหนื่อยปั้นหน้าไปจนตายเพื่อรักษาเพื่อน100คนที่ไม่เคยรู้จักตัวจริงของฉันเลย สัจธรรมข้อนี้มันราคาแพงนะแก แต่ถ้าแกเข้าใจมันได้ แกจะเลิกเสียดายคนที่ไม่ชอบแกทันที แกจะเริ่มหวงแหนเวลาที่เหลืออยู่ และเอาพลังงานทั้งหมดไปทุ่มเทให้กับคนที่มีแค่ไม่กี่คน ที่เขาพร้อมจะกอดแกในวันที่แกห่วยที่สุด การมีเพื่อนแท้แค่คนเดียวที่เข้าใจแก มันมีค่ามากกว่าการมีคนติดตามเป็นหมื่น แต่หาความจริงใจไม่ได้เลย พอมุมมองแกเปลี่ยนไปแบบนี้ ความเครียดเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมันจะค่อยๆ จางหายไป แกจะเริ่มมองเห็นว่า เออ การที่เขาไม่ชอบเราเนี่ย มันคือความสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะ เพราะเราไม่ต้องไปเสียเวลาปฏิสัมพันธ์กับเขา ไม่ต้องไปเกรงใจในเรื่องที่ไม่ควรเกรงใจ มันทำให้โลกของแกแคบลงแต่ลึกขึ้น และความลึกซึ้งนี่แหละ คือสารอาหารที่หล่อเลี้ยงใจคนวัยเรา ให้ยังดูสดใสและมีพลังอยู่เสมอ ความรู้สึกเบาสบายที่เกิดจากการคัดทิ้งนี่แหละ มันจะนำไปสู่ความกล้าครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต คือความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เราเป็นจริง ๆ โดยไม่ต้องรอคำอนุมัติจากใคร และเมื่อแกกล้าที่จะเป็นตัวเองแบบ100%เมื่อไหร่ แกจะพบว่ามีแรงดึงดูดบางอย่างที่จะพาคนที่ศีลเสมอกัน คนที่ชอบในแบบที่แกเป็นจริง ๆ เดินเข้ามาหาแกเอง โดยที่แกไม่ต้องเหนื่อยวิ่งไล่ตามใครอีกต่อไป ซึ่งการใช้ชีวิตด้วยตัวตนที่แท้จริงแบบนี้ มันไม่ได้ทำให้แกมีความสุขคนเดียวนะ แต่มันยังส่งต่อแรงกระเพื่อมที่งดงามไปถึงคนรอบข้าง จนทำให้แกเริ่มมองเห็นว่า เป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ อาจไม่ใช่การทำให้โลกทั้งใบยอมรับ แต่มันคือการทำให้ใจเราเองยอมรับ และภูมิใจในตัวเองได้ในทุกๆวันที่ตื่นมา
พอใจแกมันยอมรับและภูมิใจในตัวเองได้แบบ100%แล้ว แกจะเริ่มเห็นความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนรอบตัวแก
โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว หรือลูกหลานที่แกห่วงนักห่วงหนานั่นแหละ แกเชื่อปะว่า ยิ่งแกเลิกพยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบ เพื่อให้ทุกคนชอบ แกกลับกลายเป็นพ่อแม่ หรือเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเข้าหามากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะคนที่มีความสุขกับตัวเองได้จริง ๆ เขาจะไม่เอาความคาดหวังไปไล่บี้คนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีค่าไงแก ที่ผ่านมา บางทีเราก็เผลอเอาความขมขื่นจากการที่ไม่ได้รับการยอมรับจากคนนอกบ้าน กลับมาลงที่คนในบ้านโดยไม่รู้ตัว เราอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น อยากให้หลานทำอย่างนี้ เพียงเพราะเราอยากให้คนอื่นชมว่าเราเลี้ยงลูกดี หรือมีครอบครัวที่ยอดเยี่ยม เรากำลังใช้คนในครอบครัวเป็นโล่ เพื่อปกป้องความรู้สึกไม่มั่นใจของตัวเอง จากสายตาคนที่ไม่ชอบเรา แต่พอแกตัดขาดจากเสียงวิจารณ์ของคนพวกนั้นได้แล้ว แกจะเริ่มมองเห็นลูกหลานในแบบที่เขาเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ในแบบที่แกอยากให้โลกเห็น แกจะเริ่มมีความเมตตาที่แท้จริงเกิดขึ้นในใจ ความเมตตาที่ไม่ได้มาจากการสอนตามตำรา แต่มาจากการที่แกเข้าใจสัจธรรมว่า ขนาดเราเองยังทำให้ทุกคนชอบไม่ได้เลย แล้วเราจะไปบังคับให้ใครมาทำตามใจเราทุกอย่างได้ยังไง พอมันคิดได้แบบนี้ ช่องว่างระหว่างวัยที่เคยดูเหมือนกำแพงสูงชัน มันจะค่อยๆทลายลง เพราะแกเริ่มเป็นผู้ใหญ่ที่นิ่ง และรับฟังได้มากขึ้น แกจะเลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และเริ่มเป็นร่มไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา โดยไม่ถามว่าต้นหญ้าข้างล่างจะมองแกสวยไหม ความจริงที่น่ารักที่สุดอย่างหนึ่งคือ เมื่อแกเลิกเสียเวลาไปทำให้คนที่ไม่ชอบแกเปลี่ยนใจ แกจะมีเวลามาสร้างความทรงจำกับคนที่รักแกจริง ๆ เพิ่มขึ้นอีกมหาศาล ลองนึกดูนะแก แทนที่เย็นนี้จะนั่งไถโซเชียลดูว่าใครเหน็บแนมแกบ้าง แกเอาเวลานั้นไปนั่งกินข้าวกับลูก ไปเดินเล่นกับคู่ชีวิต หรือไปเยี่ยมพ่อแม่ที่กำลังรอแกอยู่ ความสุขที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่จริงใจพวกนี้แหละ คือสารหล่อเลี้ยงที่ทำให้แกแก่ชราไปอย่างมีสง่าราศี การเป็นคนแก่ที่มีเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่การมีคนรู้จักเยอะ หรือมีใครมาเยินยอ แต่อยู่ที่การเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ซึ่งความสบายใจนั้นมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าใจแกยังวุ่นวายอยู่กับเสียงตัดสินของคนอื่น เมื่อแกนิ่งพอ แกจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ รุ่นหลังได้เห็นว่า เฮ้ย การใช้ชีวิตโดยไม่แคร์คำคนที่ไม่ใช่ มันทำให้คนเรามีความสุขได้ขนาดนี้เลยเหรอ แกกำลังส่งต่อมรดกทางความคิดที่ล้ำค่าที่สุดให้พวกเขา นั่นคือความกล้าที่จะเป็นตัวเอง และรักตัวเองอย่างจริงใจ ความสงบเย็นในช่วงบั้นปลายแบบนี้แหละแก คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนที่กล้าจะปล่อยในสิ่งที่ควรปล่อย และถือในสิ่งที่ควรถือ เมื่อแกเดินทางมาถึงจุดนี้ แกจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างในชีวิตมันเชื่อมโยงกันหมด การยอมรับว่ามีคนไม่ชอบเราในวันนั้น ก็นำมาซึ่งอิสรภาพที่แสนหวานในวันนี้ และอิสรภาพนี่แหละ ที่จะนำพาแกไปสู่บทสุดท้ายของชีวิต บทที่แกจะได้เห็นความสวยงามที่แท้จริงของโลกใบนี้ ผ่านสายตาที่ไม่ถูกบดบังด้วยหมอกควันจากคำคนอื่นอีกต่อไป
สายตาที่ไม่ถูกบดบังด้วยหมอกควันนี่แหละแก คือรางวัลที่แท้จริงของการเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ แกเชื่อปะ ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตเรามันก็แค่การเดินทางเพื่อกลับมาเป็นเพื่อนสนิทกับตัวเองอีกครั้งเท่านั้นเอง ไอ้ความพยายามจะทำให้คนทั้งโลกมารักเราน่ะ มันคือการทรยศตัวเองที่เจ็บปวดที่สุด เพราะทุกครั้งที่แกพยายามจะไปเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบแก แกกำลังบอกตัวเองว่า สิ่งที่ฉันเป็นมันยังดีไม่พอ ซึ่งมันไม่จริงเลยสักนิดแก แกดีพอมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่แกไปยืนอยู่ในที่ที่คนเขาตาบอดต่อคุณค่าของแกเท่านั้นเอง บทสรุปของเรื่องนี้มันเรียบง่ายมากนะแก คือการเลิกขออนุญาตคนอื่นเพื่อที่จะมีความสุขได้แล้ว แกไม่ต้องรอให้ยายป้าข้างบ้านมาชมว่าแกเป็นคนดี ไม่ต้องรอให้เพื่อนร่วมงานที่อคติมายอมรับว่าแกเก่ง แกแค่ตื่นมาส่องกระจก ยิ้มให้ไอ้คนในกระจกนั้น แล้วบอกมันว่า วันนี้เรามาใช้ชีวิตให้สนุกกันเถอะ ใครจะชอบไม่ชอบก็เรื่องของเขา แต่ฉันชอบแกนะ แค่นี้แกก็ชนะตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วแก พลังงานที่แกประหยัดได้จากการไม่ไปวิ่งไล่ตามใคร มันจะกลายเป็นน้ำทิพย์ที่ชโลมใจให้แกดูอ่อนเยาว์และมีพลังไปทำเรื่องที่มีประโยชน์จริง ๆ เราอยากให้แกจำคำนี้ไว้ให้มั่นนะ ความจริงคือ บางคนไม่ได้ชอบแก และนั่นคือปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของแก หน้าที่เดียวของแกคือการรักษาเนื้อแท้ของตัวเองไว้ให้ดีที่สุด เป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักสำหรับคนที่รักแก และเป็นคนธรรมดาที่ใจกว้างพอ จะปล่อยให้คนไม่ชอบแกได้มีพื้นที่ยืนของเขา โดยที่แกไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรด้วย เมื่อแกทำได้แบบนี้ แกจะรู้สึกว่าไหล่ที่เคยตึงมันคลายออก ใจที่เคยหนักมันเบาหวิว และนั่นแหละคือสภาวะที่เรียกว่า อิสรภาพที่แท้จริง ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปวันนี้ เราอยากให้แกทำอะไรสักอย่างนะ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วนึกถึงชื่อคนหนึ่งคนที่แกเคยพยายามจะทำให้เขาชอบมาตลอดแต่ไม่สำเร็จ จากนั้นให้หายใจออกยาวๆ พร้อมกับพูดในใจว่า ฉันคืนสิทธิ์ในการไม่ชอบฉันให้แกนะ และฉันขอคืนสิทธิ์ในการมีความสุขของฉันกลับมา แค่นี้เลยแก แล้วแกจะพบว่าโลกใบเดิมที่แกเคยมองว่ามันโหดร้าย จริง ๆ มันสวยงามและกว้างขวางกว่าที่แกคิดเยอะเลย ขอบคุณนะแก ที่นั่งฟังเพื่อนคนนี้บ่นมาจนถึงตอนจบ เราหวังว่าเรื่องราวที่เราชำแหละมาทั้งหมดนี้ จะช่วยสะกิดไหล่แกให้ตื่นจากฝันร้ายของการอยากเป็นที่รักของทุกคน แล้วหันมาเริ่มต้นรักตัวเองจริง ๆ เสียที ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะเอาไปลงทุนกับสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน แต่ชีวิตมันจะยาวนานและคุ้มค่ามหาศาล ถ้าแกใช้มันไปกับความเข้าใจและการให้อภัยตัวเอง
เอาละแก ก่อนจะจบกันไปจริง ๆ เราอยากจะชวนแกมาคุยกันหน่อยนะ ไหนลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้หน่อยสิว่า วันนี้แกพร้อมจะปล่อยมือจากใครที่เขาไม่เห็นค่าแกหรือยัง หรือถ้าแกได้เริ่มทำแล้ว ความรู้สึกตอนที่เลิกแคร์คนที่ไม่ใช่ มันโล่งใจขนาดไหน มาแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้มีแรงบันดาลใจไปพร้อมกันนะ ถ้าแกชอบพอดแคสต์แนวเพื่อนสนิทจอมวางแผนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่แกห่วงใยด้วยนะ เพื่อบอกเขาว่า แกไม่ต้องดีที่สุดสำหรับทุกคนหรอก แค่เป็นแกแบบที่เป็นอยู่นี่ก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เรามาเติบโตและมีความสุขในแบบของตัวเองไปด้วยกันนะแก สำหรับวันนี้ไปใช้ชีวิตให้สนุกนะ สวัสดีครับ